โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเขาดึงกันยังไง โอ๊ย
JanYourDiary JanYourDiary สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary นะคะ เย้ วันนี้ทุกคนอาจจะสังเกตว่าเออทำไมตาเป็นบล็อกขนาดนี้ทำไมผมสวอนขนาดนี้นะคะคำตอบก็คือวันนี้แจนนี่ไปถ่ายรายการมาค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วนี่ก็เป็นเหมือนแบบการถ่ายรายการครั้งแรกๆในชีวิตเหมือนกันเนาะที่ได้แบบไปถ่ายรายการจริงจังอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ด้วยความที่มีความตื่นเต้นในชีวิตสูงมากนะคะ ก็เลยจัดการเก็บ footage ระหว่างที่ทำงานกลับมาด้วย ก็วันนี้ก็จะเอามาแชร์กันว่าเออการถ่ายรายการวันหนึ่งอะเขาทำอะไรกันบ้าง เหนื่อยแค่ไหนเป็นยังไงต้องพูดอะไรบ้างต้องซ้อมอะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอ่ะเราต้องเริ่มกันก่อนเนาะว่าไปถ่ายรายการได้ยังไงคำตอบคือได้มาจากการทำ YouTube นี่แหละค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะว่าแจนก็ทำ YouTube ของแจนมาเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆของเรา จนตอนนี้ก็น่าจะเข้าเดือนที่หกแล้ว ผ่านมาแล้วครึ่งปีทุกคน เรารู้จักกันมาครึ่งปีแล้วแม่เจ้า แล้วก็มีพี่คนนึงเขาติดต่อมานะบอกว่าเขาเห็นเราผ่านทาง YouTube ทำคลิปนี้นี่ทำคลิปคลิปหาเงินตรงนี้ แล้วรู้สึกว่าคอนเทนต์อะน่าสนใจก็เลยอยากจะให้ไปพูดเพิ่มเติมในรายการเขา เราก็เลยได้ไปถ่ายรายการกันในวันนี้นั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะว่ามันเป็นการทำสิ่งที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตเลยเนาะ ไปดูกันเลยค่ะว่าการถ่ายรายการของแจนนี่แจนเป็นยังไงบ้าง จริงๆเก็บฟุตมาได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ก็เอามาเท่าที่เอามาได้ เพราะว่าจริงๆงานก็คือแทบไม่ได้มีอะไรเลยเนาะ มันก็เริ่มมาจากการคุยกันว่าโอเค อยากให้แบบเราอะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์นี้ คอนเทนต์การหาเงินใน YouTube เนาะที่เราเคยทำไปอะไรเงี้ย อยากจะให้ไปพูดอีกทีนึงในรายการเขา หน้าที่ของเรานะคะ คือต้องเตรียมสคริปต์นั่นเองว่าเออเราจะไปพูดอะไรบ้าง มีตึ๊ดตึ๊กอะไรมา แล้วก็ส่งสคริปต์ให้เขา proof อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขเล็กน้อยค่ะทุกคน แล้วเราก็นั่นแหละซ้อมซ้อมกับสคริปต์ของเรานั่นแหละ อืมแล้วพอวันจริงที่แบบนัดมาเรียบร้อยวันนี้ก็จะเป็นวันที่ไปถ่ายรายการเนาะเขานัดเราที่สถานีตอนเก้าโมงครึ่งค่ะทุกคนใช่ก็ไปแต่เช้าตู่ตื่นเช้ามากไปถึงก็ไปให้พี่เขาแต่งหน้าให้โดยทางเรานะคะก็คือเตรียมแค่เสื้อผ้าไปก็พออะพูดถึงธีมก่อนธีมวันนี้จะบอกว่ายากมากคือพี่เขาบอกมาว่าเป็นธีมของขวัญวันปีใหม่ เพราะมันเป็นรายการช่วงปีใหม่ใช่ไหมแบบธีมของเขาวันปีใหม่สดใสน่ารัก คือเลือกยากมาก ปกติแต่งตัวก็ไม่ได้ดูเลือกนานขนาดนี้ แต่วันนี้เลือกนานมากๆเลยนะคะทุกคนเรียกว่าเป็นการเลือกชุดที่ยาวนานที่สุดในชีวิตแล้ว เพราะไม่รู้จะใส่ตัวไหนดี แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแบบจับไปแมทช์กับอะไรดี ก็เลยได้เป็นตัวนี้มาค่ะ ใส่ตัวนี้ไปเลยกับกระโปรงสีขาว ตอนถ่ายคิดว่าน่าจะไม่ได้เห็นกระโปรงด้วยค่ะ เห็นแค่เสื้อ ใช่ ก็เลือกเสื้อตัวนี้ไปนี่เองอ่ะพอไปถึงนะคะ เราก็ไม่ต้องแต่งหน้าเองไม่ต้องทำผมเอง คือไปด้วยความแบบตื่นเช้ามาแต่งตัวเสร็จก็คือไปได้เลยเนาะ ก็จะมีพี่ช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าให้มาทำผมให้ก็แต่งตามนี้เลย คือพี่เขาตั้งใจแต่งมากทุกคนอ่ะเก็บคลิปมาให้ดูด้วย คือเราเพิ่งรู้ว่าการแต่งหน้ามันใช้ step เยอะขนาดเนี้ย เพราะว่าตอนที่แต่งเองก็คือทำแบบ นิดน้อยๆแล้วก็เสร็จใช่ไหม แต่ว่าเอาเข้าจริงอะการแต่งหน้าจริงมันใช้เวลานานมาก แล้วก็มีขั้นตอนเยอะมาก ก็เลยได้แบบหน้าแบบนี้ออกมาทุกคนดูตาสิตามันตั้งมีรายละเอียดเต็มไปหมดเลยที่ทุกคนได้เห็นนะคะ <laughs> ใช่อ่ะพอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บก็ไปอัดเลยนะคะทุกคนทุกอย่างมันเร็วมากจริงไม่ต้องใช้เวลานานเลย ท้องฟ้าถล่มเพิ่งติดมาว่าเองหลุดแล้ว แล้วเราก็ได้อัดเลยค่ะทุกคน วิธีการอัดของเรานะคะ ก็ปกติเลยก็คือไปนั่งในห้องส่งใช่ไหมเขาก็มีจัด prop จัดทุกอย่างให้พร้อมแล้วจัดห้องเรียบร้อย แล้วก็ไปนั่งแล้วก็พูด
ห้าสี่สามสอง
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับห้างานที่แจนหยิบมาแนะนำทุกคน พูดเหมือนที่เราพูดกับ YouTube แบบนี้เลย เพียงแต่ว่าเราแค่ไม่ได้ตัดคลิปเองเท่านั้นเอง ซึ่งเรารู้สึกว่าความยากอยู่ที่เราไม่ได้เป็นคนตัดคลิปเอง เพราะงั้นเราก็จะรู้สึกว่าเรา มีความ panic ในการพูดผิดนิดนึง กลัวพูดผิดกลัวเขาแบบต้องตัดคลิปเยอะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราทำเองอะเราพูดผิดเท่าไหร่เราก็แค่ตัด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 ทิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราไม่ได้ทำเองทุกคน เราก็เลยต้องแบบพยายามตั้งสติควบคุมสติอ่านสคริปต์แล้วก็ท่องมันให้ได้จำมันให้ได้ แล้วก็ห้ามพูดผิด อย่าพูดผิดเด็ดขาดนะแจนนี่ อย่าพูด อย่าพูดอะไรวนๆนะแจนนี่จำสคริปต์ให้ได้นะแจนนี่ มันมันก็แอบเครียดนิดนึงเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันมีความแบบลืมบ้างอะไรบ้างเนาะ มันไม่ได้แบบแบ่งเป็นช่วงๆ คือพูดยาวเลย ก่อนที่ทุกคนจะสามารถถ่ายคลิปลงคลิปแล้วก็สร้างรายได้เนี่ยทุกคนจะต้องผ่านกฎของ YouTube ก่อน ก็คือมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน แล้วก็มีชั่วโมงที่ใช้ในการดูเนี่ยทั้งหมด สี่พัน นาทีนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนที่แจนทำนะคะ แจนก็มีรายได้จากการทำ YouTube เนี่ยประมาณเดือนละหลักพันบาทเนาะ สำหรับ ใครที่สนใจในการทำ YouTube นะคะแจนก็อยากจะแนะนำว่า เพราะว่าแบบรายการที่เราไปพูดอะแค่แบบห้านาทีเองทุกคนทำให้ในห้านาทีเนี้ยก็คือต้องมีความ ต้องต้องเก็บเนื้อหาให้หมดทุกอย่างที่อยากจะพูดอะไรประมาณเนี้ยค่ะเออมันก็เลยมีความแบบแต่ว่าพี่ๆเขาน่ารักมากๆเลยคือทุกคนอะใจดีมากแล้วก็แบบเออใจเย็นๆช่วยเหลือเต็มที่มากๆเลย ถ่ายอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ค่ะทุกคน แล้วก็เสร็จแล้ว เหมือนกับว่าสามชั่วโมงที่ออกจากบ้านมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหนึ่งชั่วโมงขับรถหนึ่งชั่วโมงแต่งหน้า แล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงถ่าย แล้วก็เสร็จ งานมันแบบรวดเร็วมากๆเลย ทุกอย่างมัน อื้อหือ มันมันช่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยทุกคน คือเราแบบ enjoy แล้วก็ happy มาก แล้วก็รู้สึกว่าไฟในห้องนั้นสวยมาก ใช่ค่ะ และสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็น footage ที่เราเก็บมาเนาะ อาจจะเก็บได้แบบไม่ได้เยอะมาก แต่ก็สนุกมากๆเลย happy มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเราอะได้แบบได้โอกาสที่ดีในการไปลองทำอะไรอย่างนี้ดู อยากเห็นตัวเองในทีวีมากๆเลยค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ แจน มนศินี อุณพัฒน์นะคะ ปัจจุบันเรียนอยู่ปีหนึ่งคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ก็วันนี้นะคะ แจนก็มีวิธีการสร้างรายได้เสริมฉบับแจนเองมาแนะนำทุกคนค่ะ ซึ่งงานทั้ง ห้า อย่างที่แจนจะเอามาแนะนำทุกคนในวันนี้นะคะ สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุเลย และที่สำคัญไม่มีค่าสมัครด้วย และที่สำคัญที่สุดกว่านั้นเลยก็คือเป็นงานที่แจนเคยทำมาแล้วทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนมั่นใจได้เลยว่าสามารถได้รายได้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน จะมีงานอะไรบ้างมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
และนี่ก็คือประสบการณ์การไปถ่ายรายการของเรานั่นเองค่ะ อาจจะดูไม่มีอะไรมากเนอะแต่ก็อยากจะแบบเอา footage ที่เก็บมามาแชร์เฉยๆเล่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตเจนนี่ก็เคยได้ไปถ่ายรายการกับเขาเหมือนกันนะเรียกว่าเป็นคลิปแชร์ประสบการณ์ละกันนะคะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ถ่ายคลิปดึงขนตาปลอมเนี่ย
เนี่ยแล้วเสื้อก็ยังอยู่ข้างบน
โอ๊ย
ก็ใส่เสื้อข้างล่างไม่ต้องใส่ เปลี่ยนเสื้อสักตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ที่
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเขาดึงกันยังไง โอ๊ย โอ๊ย น่าจะต้องใช้ที่ล้างอะ